สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยครับ
คู่หูทนายป่วยครับผม
ทนายโปยนะฮะ
วันนี้ก็มาเอาใจสายเขียวกันหน่อยนะครับ
ยังไงครับผมเรื่องนี้
วัน นี้ก็คือมาเอาใจสายเขียวที่
กินทอม
วัยรุ่นกินท่อมนะครับ
ครับผม
ก็คือวันนี้วันที่เราอัดเนี่ยคือวันที่ 26 พฤษภาคม 2564
ครับ
พืชกระท่อม ถูกยกเลิกจากยาเสพติดประเภท
ติด
5ถามว่าแล้วมีผลยังไงบ้างครับน้องทนายยกเลิกจากยาเสพติดประเภท 5 เนี่ย
หนึ่งนะฮะเมื่อยกเลิกจากยาเสพติดประเภทที่5ปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่าเวลาเราเสพ
อืม
กินอะไรแบบนี้
อืม
ก็ไม่ผิดกฎหมาย
อืม
เสพกินไม่ผิดปลูกไว้ในบ้านอะไรแบบนี้ก็ไม่ผิดกฎหมาย
อืม อืม
และนำเข้าส่งออกผลิตก็ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมาย ถ้าว่ามีไว้ครอบครองมีไว้เพื่อจำหน่ายก็ไม่ผิดกฎหมายทั้งหมดก็คือยกเลิกทั้งหมด
ไม่ผิดกฎหมายครับ ยกเลิกทั้งหมด
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับมีผล
ทำไมครับ
วันไหนน้องทนาย
มีผลวันที่24 สิงหา
อ้าวทำไมล่ะครับ
2564 เพราะว่า เขาได้ประกาศเนี่ยในราช
ราชกิจ
กิจจานุเบกษาแล้วก็ให้มีผล
ภายใน90วัน
90 วัน
นับจากวันประกาศ
จากวันประกาศ
ทีนี้ก็ใครที่จะมามีแนวโน้มว่าจะทำธุรกิจ ทำ
กับ
น้ำกระท่อมใส่ขวดแก้วส่ง
บรรจุโออิชิตุง
อิชิตันอิชิตุง
ครับผม
อิชิตุง
ครับ
ไป วางขายในเซเว่นทีนี้แนวทางนะแนวทางโค่
ชี้ทางรวย
นต้นยางปลูกพืชกระท่อม
ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วสรรพคุณถ้ากินใบอะครับมีสรรพคุณอะไรบ้างครับ
กินใบบางคนที่ว่าเหมือนกับเรา ทางพวกเรานี่อยู่โซนใต้นะฮะ
อืม
ทางภาคอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือเหมือนกับเวลาเราไอบ่อยๆแบบนี้ครับ
อืม
เขาก็ให้เอาใบกระท่อมเนี่ยเคี้ยวกับน้ำตาล
อืม
ก็จะช่วยได้และเวลาผู้ใหญ่ที่ว่าเขาทำงานกลางแดดกลางแจ้งอะไรแบบนี้หรือการทำงานเนี่ยก็เคี้ยวเพื่อให้สู้แดด
อืม ก็คือชูกำลัง
ใช่ครับแต่เวลาฝนตกก็จะไม่สู้นิดนึงถ้า
ทำไมฮะ
มันเหมือนมันเย็นๆทานๆอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ทีนี้ก็
เป็นสมุนไพรถือว่าเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพร
ครับ
ก็คือการแก้ไข พืชกระท่อมให้ยกเลิกจากยาเสพติดประเภท 5เนี่ยก็เพื่อให้สอดคล้องกับนานาชาติเพราะว่านานาชาติเนี่ย
นะ
การกินพืชกระท่อมมาเนี่ย
ไม่ผิด
ไม่ผิดกฎหมายทางประเทศไทยก็เพิ่งจะมีแนวคิด
เพิ่งจะมีนะครับทั้งที่ว่าพืชนี้อยู่กับคู่คนไทยเนี่ยมานานแล้ว
อืม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ24 สิงหาครับตอนนี้ถ้าไปกินท่อมต้มท่อมจำหน่ายท่อมผลิตท่อมปลูกต้นท่อมยังไงยังมีความผิดอยู่
ยังมีความผิดอยู่ต้องวันที่24 สิงหาคม 2564 นะครับ
เห็นแล้วว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝาก
กดไลค์
กดแชร์ ให้กับพวกเรา
Subscribe ช่องคู่หูทนายป่วยด้วยครับ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ